สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมา พระเครื่องราคาถูกๆพระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็จะเจอกันใน EP ที่ 254 นะครับ ยามเย็นๆวัน จันทร์นะครับ ยามเย็นๆวันจันทร์นะครับที่ 29 ธันวาคมนะครับเนาะวันนี้ก็มาพบกันนะครับพี่ๆมา วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันนะครับหลากหลายรายการนะครับ ดูชอบดูถูกใจก็จัดไปได้เลยนะครับพี่ๆเนาะเหมือนเดิมว่าโทร 0900623762 Line DPONG 190990 นะครับสแกน QR code เพิ่มเพื่อนกันในแอปพลิเคชัน Line ตรงนี้ได้เลยครับพี่ๆนี่ครับ โอเคเนาะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันครับพี่ๆนะครับหลากหลายรายการนะครับมาเดี๋ยวลองดูกันนะครับพี่ๆมีหลากหลายรายการเดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บนึงนะครับ มีหลากหลายรายการนะครับ วันนี้ก็ เช้าไม่ได้ลงนะครับพี่เช้าไม่ได้ลงแต่มาลงให้ช่วงเย็นแล้วกันนะครับช่วงเช้าวันนี้ติด ธุระไม่ได้ลงนะครับ โอเค มารายการที่1เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ๆรายการที่1นะครับ รายการที่1จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะ พระผงของขวัญปากน้ำนะครับพี่ๆนี่พระผงของขวัญปากน้ำเอา200บาทครับรายการที่1แบ่งๆแล้วก็เบาๆเหมือนเดิมครับพี่ๆพระผงของขวัญ ปากน้ำนะครับ รายการที่1ครับพี่ๆเอา200บาทครับอันนี้น่าจะเป็นลงชลักมา รายการที่1เอา200บาทครับพระผงของขวัญปากน้ำครับพี่ๆรายการที่1วันนี้254วันนี้254นะครับ ต่อไปรายการที่2นะครับรายการที่2จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ รายการที่2จะเป็น อันนี้เขาเรียกเหรียญหล่อน้ำเต้าเหรียญหล่อทรงน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยนะครับพี่เอา200บาทครับ เอา200บาทเหรียญทรงน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยนะครับเอา200บาทครับพี่ ลองดูนะดูชอบดูถูกใจจัดได้เลยนะครับเอา200บาทครับพี่ รายการนี้ เป็นเหรียญทรงน้ำเต้านะครับพี่เอา200บาทครับ ต่อไปรายการที่3นะครับรายการที่3จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ รายการที่3รายการที่3จะเป็น พระซุ้มกอกำแพงเพชรพี่ๆองค์นี้ก็สวยนะครับเอา200บาทพี่ๆองค์นี้เอา200บาทพระซุ้มกอกำแพงเพชรองค์นี้เอา200บาทครับ รายการที่3นะครับรายการที่3เอา200บาทพี่ๆพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับเอา200บาทต่อไปรายการที่4นะครับจะเป็นอันนี้จะเป็นพระผง กู่วัดดงตาลเอา200บาทครับพี่ๆ พระผงกุวัดดงตาลเอา200 บาทครับองค์นี้ นี่ครับได้ความสวยเก่าดีองค์นี้ กรุวัดดงตาลนะครับเอา200 บาทครับ พระผงสายหลวงพ่อปานนะเนื้อดินนะครับไม่ใช่พระผงเนื้อดินต่อไปหลวงพ่อเงินจอบนะครับเอา300 บาทครับปี2515จอบเอา300 บาทครับปี2515ได้ฟอร์มเก่าดีองค์นี้เอา300 บาทครับจอบ ปี2515รายการ5รายการ6ครับพี่ๆรายการที่6จะเป็น พระร่วงครับ พระร่วงนั่ง นี่ครับฐานสูงองค์นี้เอา250 บาทครับ พระร่วงนั่งฐานสูงเอา250 บาทครับพี่ๆลองดูนะดูชอบดูถูกใจจัดได้นะครับ พระร่วงนั่งเอา250 บาทนะครับได้ความเก่าดี องค์นี้ นะครับ250 บาทรายการ6ครับรายการที่6ต่อไปรายการที่7ครับพี่ๆรายการที่7จะเป็น เหรียญหลวงพ่อฉุยครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อฉุย350 บาทครับสเกาะเมืองเพชร องค์นี้เหรียญหลวงพ่อฉุยครับเอา350 บาทครับพี่ๆได้ความเก่าดิองค์นี้ นี่ครับ ห่วงเชื่อมเลยนะจมูกชมพู่เลยพี่จมูกชมพู่เลยเหรียญนี้ ต้องบอกว่าจมูกเด่นมากครับ จมูกชมพู่เลยองค์นี้เอา350 บาทครับ350 บาทพ่อฉุยครับ รายการที่7ต่อไปรายการที่8ครับ รายการที่8จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปู่ศรีนะครับพี่ๆเขาทำบุญนาค ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะพี่ๆแต่สวยนะ ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยเอา400 บาทครับพี่ๆ พ่อฉุยองค์นี้ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยเอา400 บาทครับ หลวงพ่อฉุยนะครับนี่องค์นี้เอา400 บาท นี่ครับ <laughs> ขอไปหลวงปู่ศรีครับเมื่อกี้หลวงพ่อฉุยผมก็ยังติด บอกเมื่อกี้อยู่เลยปี2519ครับองค์นี้ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะเอา400 บาทปู่ศรีเขาถ้ำบุญนาคนครสวรรค์ครับ นครสวรรค์นะครับ ลองดูนะ รายการต่อไป นะครับรายการที่ อะไรนะแป๊บนึงนะครับ รายการที่9นะครับ9เป็นวัดเกต9วัดเกตเอา200 บาทครับองค์นี้วัดเกตฐาน7ชั้นนิยมครับพี่ๆเอา200 บาทครับองค์นี้วัดเกต เอา200 บาทนะครับพี่ๆดูชอบดูถูกใจจัดได้เลยนะครับรายการ9นะครับพี่ๆวัดเกตนะครับต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10จะเป็น พระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เอา250 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา250 บาท นี่ครับพ่อเงินพิมพ์นิยมครับมีมือรองนะครับพิมพ์บีนะ สวยงามมากๆครับองค์นี้เอา250บาทครับ แบ่งปันราคาเบาๆครับพี่ๆองค์นี้เอา250บาท นี่ครับ สวยงามมากๆครับพี่ๆลองดูนะ250รายการ10ครับ หลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆต่อไปรายการ11ครับพี่ๆรายการ11จะเป็นเหรียญนะครับพี่ๆนี่ จะเป็นเหรียญปู่กลั่นนะครับรายการ11จะเป็นเหรียญปู่กลั่นเอาเป็นเนื้อเงินเงินเลยพี่ๆสวยงามมากๆครับองค์นี้เป็นขอเบ็ดครับ350บาทครับองค์นี้ ขอ350บาทครับรายการ11ครับปู่กัน องค์นี้ขอ350บาทพอพี่ๆนะครับ รายการนี้นะครับผูกกันนะครับเอา350บาทรายการ11แต่สวยนะออกเป็นเงินเงินเลยครับพี่ห่วงเชื่อมนะครับ รายการ11ต่อไปรายการ12นะครับรายการ12จะเป็น อันนี้นะครับพี่อันนี้จะเป็นเหรียญวัดถ้ำตะโกนะครับเหรียญวัดถ้ำตะโก นี่ครับเอา350บาทครับพี่เหรียญวัดถ้ำตะโกเอา350บาทครับ องค์นี้เลย เสมานะท่านอาจารย์เนี่ยผมไม่แน่ใจเนี่ยนะครับเอา350ครับรายการ12รายการ12 350บาทครับเหรียญวัดถ้ำตะโกแล้วกัน ต่อไปรายการที่13นะครับรายการที่13จะเป็น พระหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับพี่ๆพระหลวงปู่ทวดเตารีด 05A นะครับพี่ๆนี่องค์นี้คาบขี้เบ้า เนี่ยครับสวยงามมากๆครับองค์นี้เอา 05A นะครับพี่ๆปู่ทวดเตารีด องค์นี้ขอ400บาทครับพี่ๆองค์นี้ขอ400บาท ปู่ทวดนะครับพี่ๆ องค์นี้ขอ400บาท เป็น05นะเป็น05นี่ครับเนื้อสวยมากครับเอา400บาทครับรายการ13ต่อไปรายการที่14นะครับรายการที่14จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่นี่14จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆองค์นี้เอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา200บาทค่าเลี่ยมก็เป็น100ละ เหมือนได้พับเปล่านะครับ องค์นี้เอา200บาทครับพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้เอา200บาทครับ นี่ องค์นี้เอา200บาท14ต่อไปรายการที่15นะครับรายการที่15จะเป็นเหรียญอันนี้ครับพี่ เหรียญ เจ้าสัวนะครับพี่ๆเหรียญเจ้าสัว เปียกทองกรรมการ300 บาทครับองค์นี้15เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเป็นเปียกทองกรรมการองค์นี้ก็สวยนะครับ เอา300 บาทครับพี่ๆเจ้าสัว เอา300 บาทนะครับลองดูนะ ดูชอบดูถูกใจจัดได้เลยนะครับพี่ๆรายการต่อไปรายการที่16นะครับรายการที่16จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตไม่ใช่ว่าผมไม่แน่ใจนะเอา200 บาทแล้วกันพี่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไร เอา200 บาทครับองค์นี้ นี่ครับเอา200 บาทเป็นสมเด็จแล้วกันแต่ผมไม่ทราบอะรายการที่16ไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไร นะครับ ลองดูนะ ได้เก่าดี รายการต่อไปรายการที่17นะครับ17จะเป็นปิดตาปลูกไข่วัดเชิงเลนครับพี่ๆเอา300 บาทครับ17เป็นปิดตาปลูกไข่วัดเชิงเลนครับพี่ๆเอา300 บาทครับตรงนี้17นะครับ ปิดตาปลูกไข่ครับพี่ๆวัดเชิงเลนครับเอา300 บาทครับตรงนี้17นะครับปิดตาปลูกไข่18นะครับพี่ๆ18จะเป็นวัดเกตอันนี้เป็น6ชั้นนะครับ เอา250 บาทครับพี่ๆองค์นี้ขอ250 บาท เป็นวัดเกตนะครับองค์นี้ขอ250 บาทครับพี่ๆนี่ครับ วัดเกตวัดเกตจะสวยนะองค์นี้ได้ความ เก่าดีนะครับ250 บาท18 19นะครับ19จะเป็นเหรียญหลวงปู่กั่นลงยา องค์นี้เอา600 บาทครับพี่ๆลงยาหน้าทองนะครับองค์นี้เอา600 บาท เหรียญหลวงปู่กั่นนะครับพี่ๆองค์นี้ลงยาหน้าทองเอา600 บาทครับพี่ๆ19แต่สวยนะ องค์นี้นะครับสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆองค์นี้เอา600 บาทครับองค์นี้พระฝากมาแต่ฟอร์มสวยครับ19ต่อไป20ครับ20จะเป็น 20จะเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆอันนี้พิมพ์ชาวบ้านพิมพ์โบราณนะครับองค์นี้เอา400 บาทพี่ๆองค์นี้พิมพ์ชาวบ้านชาวบ้านพิมพ์โบราณโบราณแบบนี้เลยครับผมไม่แน่ใจนะเห็นมีอยู่นะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็น4ชายนะครับองค์นี้เอา400 บาทพี่ๆองค์นี้เอา400 บาทเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้เอา400 บาทนะครับ ได้บ้านๆมาเลยพี่ๆนะครับแบบนี้นะพ่อเงินนะครับรายการที่20นะครับ เอา400 บาท รายการที่21นะครับ รายการที่21จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมองค์นี้ครับพี่ๆ องค์นี้เอา350 บาทครับพี่ๆองค์นี้ฐานแซม องค์นี้เอา350 บาทครับ ได้ความเก่านี่องค์นี้เอา350 บาท พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่มีลักมีอะไรเก่าๆอ่ะ นี่ขออภัยไม่ได้ขึ้นกล้องเลยพี่หากล้องไม่เจอนะครับต้องกราบขออภัย21นะครับ350 บาทครับตลับด้วยรายการต่อไป30เท่าไหร่นะครับ32 32จะเป็นตะโพนหลวงพ่อพักวัดโบสถ์ครับพี่ๆเอา400 บาทครับ32เป็นตะโพนหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะครับ องค์นี้เอา400 บาทครับพี่ๆ32นะครับตะโพนหลวงพ่อพัก วัดโบสถ์นะครับองค์นี้เอา400 บาท23นะครับ23จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับเหรียญนี้เอา400 บาทครับพี่ๆอันนี้ผมไม่แน่ใจรุ่นนะ นี่ครับเอา400 บาทครับเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับพี่ๆ ได้ความเก่านี่องค์นี้เอา400 บาทครับ ออกเป็นคล้ายๆเป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่ๆเป็นเนื้ออัปปาก้านะแต่ผมไม่แน่ใจรุ่นนะเอา400 บาทนะครับอาจารย์ฟั่นนะครับ23ต่อไป24นะครับ24จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับ24จะเป็นพระรอดเนื้อดินอันนี้ได้ความเก่ามาก พระรอดเนื้อดินนะครับโอ้โหนี่ถ้าขึ้นกล้องนี่มันสวยมากครับพี่ๆเนื้อจัดมากเอา600 บาทครับพี่ๆพระรอดนะครับ องค์นี้เอา600 บาทแต่สวยงามมากๆต้องบอกเลย สวยงามมากๆครับองค์นี้เอา600 บาทครับพี่ๆพระรอด ผูกเก่านะอันนี้น่าจะเลี่ยมทองเลี่ยมอะไรมาพี่ๆนะครับแต่สวยมากมีหน้ามีแต่เอา600 บาทครับพระรอด สายตรงชอบนะครับมีนะ24ต่อไป25นะครับ รายการ25จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ25จะเป็น เหรียญเจ้าสัวนะครับพี่ๆเหรียญเจ้าสัวผมถึงวันนั้นถามกันเยอะเลยนะครับพี่ๆเหรียญเจ้าสัว เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ๆเหรียญเจ้าสัวนะครับอันนี้จะเป็นออกเป็นแก่นวะนะครับพี่ นวะแก่เงินนะครับ นี่ครับพี่ๆสวยนะครับองค์นี้ นี่ครับบวกตลับปิดหลัง1ใบนะครับพี่ๆลองดูนะเผื่อชอบเผื่อถูกใจนะครับ โอ้พระฟอร์มสวยมากครับต้องบอกว่า เอา600 บาทครับพี่ๆองค์นี้เจ้าสัวนะครับปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ เอา600 บาทครับพี่ๆองค์นี้ สวยงามมากๆครับเจ้าสัวเจ้าสัวสนใจขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะครับตลับปิดหลัง1ใบครับ นี่ครับนี่ขออนุญาตขายทั้ง <laughs> ขายยกตลับไปเลยเนาะนี่ครับจะสวยงามมากๆ25ครับเจ้าสัว26ครับพี่ๆ26 26ไปที่ หลวงปู่ทวด เนื้อว่านนะครับพี่ๆเอา400บาทครับ26ปู่ทวดเนื้อว่านเอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้ได้ความเก่าดีต้องบอกได้ความเก่าดี26ปู่ทวดเนื้อว่านนะครับไปวันนี้ต้องกราบขออภัยพี่ๆได้ความเก่าดีองค์นี้นะครับ นี่ ปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเอา400บาทพี่ๆไม่แพง รายการต่อไปรายการที่27นะครับ27จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยครับพี่ๆแต่สวยงามมากๆครับ หลังยัน4ครับองค์นี้ หลังยัน4ครับองค์นี้เอาผมเปิด500บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา500บาทแต่สวยงามมากๆอันนี้ผมว่าห่วงเขาน่าจะไปเชื่อมใหม่อ่ะพี่เชื่อ เพื่อคล้องใหม่นะเนี่ยครับแต่สวยครับองค์พระสวยมากครับ ปู่เอี่ยมครับ นี่ครับมีรอยเป็นปั๊มเป็นข้างเลื่อยนะครับพี่ๆเป็นเลื่อยเลยนะเอา500บาทครับพี่ๆปู่เอี่ยม สวยงามมากๆครับรายการที่27ครับพี่ๆ27ต่อไป28ครับพี่ๆ28จะเป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยเขาเรียกเป็นพิมพ์ ผมไม่แน่ใจนะแต่ดูเก่าๆเดี๋ยวเอา300บาทครับพี่ๆ28เป็นพ่อเงินแต่พอพิมพ์อะไรผมไม่แน่ใจนะ เนี่ยครับเอา300บาทพอพี่ๆพ่อเงินนะครับ องค์นี้ได้ฟอร์มเก่าดิ28นะครับเป็นพ่อเงินองค์นี้ นี่ครับ สวยนะ28ต่อไป29นะครับจะเป็นเหรียญกรมหลวงพ่อพรหมปี07ครับพี่ๆเหรียญกรมพ่อพรหมปี07ครับองค์นี้เอา500บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา500บาทเหรียญกรมพ่อพรหมปี07ครับองค์นี้เอา500บาท น่าจะแกะตลับเลี่ยมมาพี่ๆนะครับแกะตลับแกะเลี่ยมมาผมว่าเอา500บาทครับรายการที่29นะครับเป็นเหรียญพ่อพรหมรุ่นแรกเนื้ออัลปาก้าปี07นะครับพี่ๆนี่เหรียญครั้งที่1นะครับปี07เอา500บาทครับ รายการต่อไปรายการที่30นะครับ30ขออนุญาตเป็นปู่ทวดนำเสนอเป็นปู่ทวด อันนี้เป็นหลังหนังสือนะครับพี่ๆหลังหนังสือนะครับเอา300บาทพี่ๆองค์นี้เอา300บาท ปู่ทวดหลังหนังสือนะครับหลังหนังสือเล็กนะครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาท นี่ครับในความเก่านี่องค์นี้เอา300บาท30นะครับ ลองดูนะครับเพื่อถูกใจนะ เอา300บาทนะครับ31นะครับพี่ๆ31จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้ลงรักลงเหมือนลงอะไรเก่านะโอ้โหนี่เอา400บาทแล้วกันพี่ๆนะครับผมเรียกไม่ถูกลงรัก ลงทองไหม เอา400บาทแล้วกัน31นะครับ องค์นี้เอา400บาทแล้วกันครับพี่ๆ ได้ความเก่าดีองค์นี้เอา400บาทนะครับ พระสมเด็จนะครับองค์นี้เก่าดีนะเป็นวัดระฆังเนี่ยมีลวดเชือกถักแบบ พี่ๆเก่าดีนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่32นะครับ รายการที่32จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ32จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้น่าจะเป็นสามชายพิมพ์โบราณ สวยงามมากๆครับองค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆ32พ่อเงินขี้ตานะครับน่าจะสามชายพิมพ์โบราณ องค์นี้นี่ครับตะเข็บสวยมาก เอา400บาทครับพี่ๆเอา400บาท นี่ครับ หลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆสวยจริงๆองค์นี้นะครับเอา400บาท ได้ความเก่าฟอร์มเก่าดี รายการต่อไปรายการที่33นะครับจะเป็นเหรียญพระครูทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาทครับพระครูทองสุขวัดตโนดหลวง องค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆได้ความเก่าดีองค์นี้เอา400บาทครับพระครูทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงอินทโชโตนะครับพี่ๆสวยงามมากๆเอา400บาท รายการที่33นะครับต่อไปรายการที่34นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเอา400บาทครับพี่ๆเหรียญเสมาใหญ่ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับองค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆลองดูนะครับแต่สวยงามมากๆแต่ว่าอดีตเคยสวยแล้วกัน สภาพผ่านใช้ผ่านศึกมานะครับพี่ๆนี่ นะครับเอา400บาทหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างเสมาใหญ่นะครับ ฟอร์มหิ่งๆดิ34นะครับ35 35จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ35จะเป็นเบี้ยปู่รอดนะครับพี่ๆเบี้ยปู่รอดเปิดไว้ 1,000 บาทพี่ๆสวยงามมากๆครับ เบี้ยปู่รอดนะครับ เขย่ามีประหลอดเสียงดังนะครับกุกกักกุกกักนะ แต่พระฟอร์มสวยมากพี่ๆพระฟอร์มสวยเลยแหละ นะครับเบี้ยปู่รอดนะครับพี่ๆนี่ครับขนาดบูชาเลยผมว่านะครับพี่ๆเอา 1,000 บาทฝากมานะสนใจราคาจิ้มราคาทิมก็ลองทักมาได้นะครับลองดูนะครับพี่ๆ35เบี้ยปู่รอด36นะครับพี่ๆ36จะเป็น นี่แล้วกันโอ้โหนี่ได้แบบสุดสวยมากครับต้องบอกว่าสุดสวยมาก ตลับเป็นตลับปิดหลังนะเป็นเงินผสมโบราณเก่านะครับพี่ๆนี่ครับพระสมเด็จองค์นี้เอา600บาทครับพี่ๆวันนี้เอา600บาทแต่สวยงามมากๆพี่ๆ ไม่ตลับแจ้งได้ไม่ตลับไม่ตลับเอา400ลองดูแล้วกัน เผื่อชอบแต่สวยมากผมบอกเลยพระฟอร์มแบบนี้ โอ้โหแน่นตึ๊บเลยนะเนี่ยยากเลย รายการที่36นะครับ โอ้โหเฉพาะพระเปล่าๆพี่ผมว่าสบายเลย นะครับนี่สวยงามมากๆตัดได้สวยครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับเต็มฟอร์มมากครับ เต็มฟอร์มมากๆองค์นี้ นี่ครับ ลองดูนะเอา600บาทแยกไม่เอาตลับเอา4บาทพอ มีหมุดให้ นะครับ <coughs> รายการต่อไป ถ่ายไม่ได้ละ37องค์เนี้ย ได้สึกแต่ว่าโอ้โหพี่เอ๋ย โอ้โหขี้ตาองค์นี้พี่เอ๋ย ห้าชายครับแต่ว่าห้าชายโบราณที่ฟอร์มสวยมากพี่ ห้าชายครับองค์นี้สึกแต่ยังดูสวยนะครับ นี่ครับพี่นี่ โอ้โหพี่เอ๋ยผมว่าถ้ามีหน้ามีแต่ ผมว่าคนโบราณน่าจะได้มาแล้วแบบ ของสารสาแหลกแล้วก็คล้องใช้เลยอ่ะ เนี่ยครับพี่ๆคือแบบ คล้องไปเปื่อยเลยแล้วก็เลยแบบ สีหน้าสีหลังไปเนี่ยครับพี่ๆพอสมควรนะแต่พี่ดูเนื้อ เนี่ยครับท้องเหลืองเก่า ท้องเป็นโลหะผสมเก่านะครับเหลืองอมเขียวซอกคอซอกกีเบ้าเนี่ยพี่ๆองค์นี้ผมเอา700บาทพี่ๆองค์นี้ผมเอา700บาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะฟอร์มแบบนี้พี่ๆสวยงามอดีตแล้วกันแต่ผมว่าถ้ายังไม่สึกนะ ผมว่าสุดองค์เนี้ยนะครับแต่สวยในฟอร์ม ดูใต้ฐานนะครับพี่นี่เทแบบ เป็นเบ้ากระดกนะครับนี่ได้สัดส่วนนะพี่ๆดูด้านข้างนะครับ ได้สัดส่วนโอเคเอา700บาท37นะครับต่อไป38 38จะเป็นตะกรุดไม้ครูหลวงปู่ภูวัดอินนะครับพี่ๆนี่เอา700บาทพี่ๆเอา700บาท ตะกรุดไม้ครูหลวงปู่ภูวัดอินองค์นี้สวยงามมากๆครับเอา700บาทครับพี่ๆเอา700บาทแต่สวยนะพี่ๆต้องบอกเลยว่า สายนี้เครื่องรางนะครับนี่พี่ดูรักดูเชือก ดูความเก่านะผมว่าใกล้เคียงกันเลยนะ เนี่ยครับเอา700บาท38 39ครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับศาสตร์อาวุธเบอร์ต้นๆนะครับเบอร์หนึ่งผมว่า แน่นมาก หนิมจะกินในนะผมว่าโอ้โหหนิมกินในครับพี่ๆเล่มนี้ หนิมกินนะครับต้องบอกว่าหนิมกินโอ้โหแต่สวยนะครับ ใบเสมาน่องสิงครับพี่ๆนี่ครับ ด้านหลังเป็นงอครับด้านหลังเป็นงอครับพี่ๆ นี่ครับ โอ้โหสามกษัตริย์ด้วยพี่ สวยมากครับเล่มนี้ 1,700 บาทครับพี่ๆโอ้โหพี่เอ๋ยเล่มนี้นะ ขนาดประมาณ7นิ้วครับส่วนตรงนี้ก็ประมาณ3นิ้วพี่ๆคุ้มมากครับ นี่ครับพี่ๆโอ้โห นี่ครับงออาแน่นอนครับต้องบอกว่าสวยงามจริงครับ นี่ครับเป็นมีดหมอเก่าของหลวงพ่อเดิมครับพี่ๆนี่ครับดูลวดลายชัดเจนนะครับนี่ เอา 1,700 บาทครับรายการที่38เป็นมีดหมอ ต่อไปรายการที่39นะครับ39ลงท้ายสวยๆนะครับเลข9เนาะ เอาอะไรดี ขออนุญาตนี้แล้วกัน ถ้ามาเครื่องรางเราก็ต้องเล่นเป็นหนุมานนะครับพี่ๆหนุมานเป็นงอนะอันนี้ก็เป็นงอเหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจตีเป็นหลวงพ่ออะไรนะเนี่ยครับแต่สวยมากครับ นี่ครับสวยงามมากๆเป็นหนุมานนะครับ เป็นงอแน่นอนครับพี่ๆเป็นงอแน่นอน ราคานี้ถือว่าโอ้โหบางมากเอา 1,600 บาทพี่ๆเอา 1,600 บาทแต่สวยพี่ๆผมไม่มีไม้ทัดขึ้นภาพนะครับ เอา 1,600 พอครับพี่ๆแต่สวยงามมากๆสนใจยังไงลองจิ้มลองทิมดูนะครับรายการที่39นะครับเนาะแล้วก็ ปิดท้ายแล้วกันอ่ะรายการนี้นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมลงยาหน้าทองครับพี่ๆเอา600 บาท40เหรียญหลวงปู่เอี่ยมลงยาหน้าทองหลังยัน4ครับองค์นี้สวยงามมากๆครับ รายการที่40ครับพี่ๆโอ้โห สวยงามมากๆครับองค์นี้40บุเอี่ยมลงยาหน้าทองครับองค์นี้ นี่ครับเอา600 บาทครับพี่ๆโอเควันนี้ก็ประมาณนี้เลยพี่ๆนะครับสนใจรายการไหนก็รีบทักรีบโทรกันมาได้นะครับเจอกัน EP ต่อไปนะครับพี่ๆสวัสดีครับ